ีโอ้ยโบ่โถ่โถ่อย่างนี้โอ้ยโถ่โดยแม่นะมาเอานี่มเป็นวาเป็นว่ากดใจมาเจ้าเอาขีดมือบอลกันขีดมือบอลกัน เอาไปเรี่องเลยมามาไปเร่องเลยเอาใกล้ใกใกล้อโอเคแต่เก้าคือมักเช่งกันอยู่ได้อันนี้ของมแท้บ้านนี่ความจริงบ้านรินดิ สวัสดีสบายดีนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอซีกนันด์เบดสุขสุขศูนยเนาะสีหมอกสุบอร์ตัแม่พี่น้องไปยบ้างก็การที่เราพี่น,อน้องรับจ้างแจกอาหารเพียงเนาะเรียบร้อยแล้วเพิ่นสีมาวางเคลื่อนทบน้องเลยเดี๋ยวสาบุซีซางทซีพันน้องไปเบิรงนน้ำกันกพี่นอ้องอ่ก็นีการกำลังเนาะพี่น้องเลยลูกหลานก็สวยเหมือนเดิมสวยขนาดพี่สอบพันแดงเอาหอมสมลงมาฮะ ก็ยังมีส่วนหนึ่งยู่เภิมิอยู่ต้มาประดับประดาโต๊แต่งในจบในงานทางด้านหูกลับมาเนาะเมาประดับประดาตกแต่งอยู่ด้านหน้านี้แต่ส่วนตองเตีงจับรอไว้ก่อนเดิมจับรอไว้ก่อนแผนทางคณะครับที่สอบเพื่อในประดับประดาตกแต่งของพระเมรุแล้วสมบูรณ์ก่อนแล้วจิงเ้องจึงไปวางเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ทุกเทียนมาขันมาเต่งจึงดอกไม้เล็กเที่นเล็กใบบางน้อย อันตอนนี้เอาไปวางบนทั้งน้นเนาะอ่อใส่ระดับประดับตกแต่งกัทางทางสากกบสบายเด้อลักษณะเนาะทางพี่โอ้นางเอกเินอัสสวัสดีเด้อด้สวัสดีค่ะโ้สวัสดี โดยแม่แล้วเป็ตัวสัเนลูเจลาโอ้เป็นวระจาาได้อยู่ปะโดยสีสัดีโอดยโคตเบู๊บบู้อยโดย่า่ตมนะเออเออเป็นว่ากใจนะแม่นด้อที่ตามลูกนะ วันที่13นี่ได้สิขึ้นที่เืนน้องไอเดียโดยในวัดบาพุทธศาสนาโดยโดยเนี่ยโเะเดี๋ยวลูกขอโตไปตั้งเพื่อนเด้อคนที่มีบุณปรเมทรศีจะได้สะสมมาท้านทัางหลายยศีนะยศศีสวัสดะเกเาเพิดจํารูได้ด้วี่เผ็นมาดูเผก็นกุศลเผด็ำลึกลึคนงามความดีดีใอยากปูวง พระวงคำฉนมณนีได้ก็ะทำไว้ต่อแต่เหตุศาสตร์บานเบงต่อหัดว่าพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ดังที่วัดตัวน,นี้เลยนะจำมปาทองสอบวาที่เขาเห็นก็ได้นำพาสร้างสรหลายสิ่งหลายอย่างอยนนู่ดีรับได้บานของพวกเขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ประจักตาให้ของทานทางหลายได้เห็น แสดิิดสอบเฮาประดับประดาเามักเป่งเนาะมักเ่งแบดนี้อะไเอาปะทางอันนั้นแสางปีสอบเฮาเอามาเบิ้ลาบอยุทธ์เลยเบา้ลเบก้มักเบ่งเนาะจัดมักเบ่งใช่เลยเด้อแบบนี้เอามักเบ่งมาจัดใส่เบ่งน้อยเด้อเด่งน้อย สีหน่วยฮั่นเอาไปใบฮั่นได, um, ด้ขนาพิสดสีหน่วยที่จะให้การปรักอบงไปแในวันนี้คณะอง์ควนบูชาทีพงานเนาะเดีนใส่ออองคนยัดโยมมีดอกไม้ทุเทียนมาเบ่งเนาะเออเบ่งเอามาวางวางอ้อมอ้อมให้จัดให้มันงามๆเด้อวางอ้อมอไป ให้จบให้งามเออทางดันหู้กัไว้ด,ดันหน้าอะไรนะเนาะเออตัวมักเปล่งซีน่วยมันฟ้าไว้ก่อนเด้เอแะ่หู้อยู่บ่อนเนาะเออเบิ่งด๊อนคณะผิดสอบเออคันมักเปล่งซีน่วยนะก่อนะนะเนาะแต่เบิ่งๆแน่คณะผิดสอบ แต่หน่วยงานลงช่วยเบิ that s that s ่งให้ในมักเบ่งสีหน่วยที่จะให้การนำภาครัฐมันออกวางที่ตั้งยูบอนโต๊ะผักผ้าไตรฮะน้าเออโบฟาเาเข้ามาเด้อแล้วฮู้เออฮูู้่เนาะเออเออฮันแล้วการยันเอาเข้ามาวางก่อนเออเออเีหน่วยเอาไว้ก่อนเออตั้งไว้โต๊ะผ้าไตรฮเด้อสีหน่วยโบฟาเอาก็มาใหญ่การนำภาครัฐเั็นในเป็นเกียรติออกวาง

โป้ั่งทั้งจุดมันนี่โอ้ปาสปาไปนั่งผัวทุัดจัรทาทองงสอบบาลนเนาะเออทั้งเด่เกยมของทองของเฮาแต่่ว่าสําเร็จเป็นเรียไรแล้วเพราะฉะนั้นเอะได้ความสุขที่ย่เป็นทางการเป็นระับต่อไปสามปีล่สามวาระลาที่ะไรกในเด้นก่อนเด็ั้นนีเด็ดม้อนเามาานี่มนมสมุกมือให้ลูกเก้ว เม่อหโลกเจ่าเลยบาราเอ้ยอนาคตเขาหิวเมื่อเป็นพวงนีเหี่ยวเมื่อไหวได้บาทาุบไหวได้มพ่ไพุกไหวได้ทุบไห้บัดลูกนั่นหลไจังเป้าเฮ้ยสอดแล้วสอบบุญบุญสอดรักยงมันสอดรก็ือองอดของยมันสอดเจ้นรอาจารย์สบายดีเึ้อาวัตทุขูทสกคน โอ้ยผูวดีมาทำพี่หรอกเฮาเอ้าบัตรกุคนเด้อบะเสียงโอ้ยเมนียงว่าเตียงนะะกินนิดหรอกบ่ใส่กินยังอะโอ้ยรักกินปิ๊ยกก่นโอ้เอาบัตรกุคนได้แล้วนี้โอ้ยเอาลี่กินบมื่อบะเตียงก็ได้แซ่บอยู่บ่ กี้องเน่ยสนเบื้อง่างเบื้อง่างี่น้องกปุบสายรอประเี๋มาเบิ้งพี่กันมาเบิ้งว่าจันโช่สีมือกันแบบนี้เขาจะมีเาเอาถิาย่บ่ครบอายุว่าจัน อาเนาตัวนะนี่แต่เซเวิร์ต้าไโเลเปนองซลี้เลยเียวครบจานเลยไปครบาเื้อตางๆเยอะไ่ไม่าทบอบบูบบอบาขากมีด้พบรรยากาศปนอ่งนเนาะเป็นตะมวลตะมันอันนี้อันนี้เรไปเพงกันไ

มีสามลูกแตกโคกจับมันีนลีน่นแบายมเราหอยเกลียวบนต้นไีเาดาีบ um anyway> ุอดีผ่านการมีมี

ะัรับตื่นกล้องอะตื่นกล้องทำเนี่ยทำาเพิ่งขวดสามแปดหนงเจ็ดไม่ยิงซึ่งมายเนางเงมีงซีปันชาางช่วดว่าใส่ร้ายโฮจัดหไว่ได้บุหงงดีต่าง่างีางวันตางว้ว

มือว่าตาดีกว่าที่สองนสองสวมันยังกิเมเหนือน้ตาลมาสดเรเหนือยันที่สองน่ยกันที่สมองพอนันที่สมที่สอากาสง

ทีวว่วันมดกับคุณเนโดยความเป็นจริงของธรรมศากตร์ก็เคยดในโลกนี้สิ่งที่ปนี่เ้ะไปเห็นแบบนี้ยังที่อกดอ้วยโยน ตอนตอนกันกันมิล่าความตายไปซะต่อไปไปๆอ่ะเก็บงานสายบุญเพิ่นเอ้ามีเพิ่นมีลูกมีนะแล้วอ่ามีดาเคมีคนกินระหว่างกินครับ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 ไรับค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 รับ ทีนี้อะไรพอีบรรยากาศเนาะงานสายบนห้า

ออกมาท่านผีแบบเรียวนี่ยองด้วยคุณนำมันโชว์เลยนะมุณนาคโมทัสสะพาตอกนาคทนโมทสสะพระขาวตัวละหะตัสมาสัมพืทอศักนะโมทัสสะพระขาวตัวละหะตัสมาสัมเพื่อศั อาพิชลายะนางม่เลายะนางพันโลายะนางสัตหางนันสนักสัมพัน,นางาเกี่ยวไปกันสุทงังภูผมมาจากปากเซกนโนาอาลักษณน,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 นั่งเติ จำนำหยิเลยเี่ยงเงนซ้อหลายดีนวอนเลยแับนี้ลายพอนไปดเเห็นบบนี้ิบแล้วแบทีแม่วยลต้องบแล้ว่โอเคไยินไงนกสิจ้มกระตัวตได้นลา Annam napa, anh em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 , anh บนเทียงว่าาจะค่ำเนี่ยเพราะ่สตาเสียงกันเลแล้วโอ้ยตาลุ่มไปเลยไปก่อนก่อไป

mọi người mama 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 เยบ่ยมากพอดี่ว้าวม่่ไ่อ้ดี่เอ้่อ้าสบายดีเด้อพ่อไอ้ภูเอ้าลุงสบายดีเด้อภูักกบลุงเิ่มูรัเราเหตุคำย่งใหญ่กมากขึ้นอย่างนี้ย่อดูเด้จังหวเด้อลุงเฮิ่มเจ้าและัดมาไมาเลยเอาเห้คำใหญ่คำหน่อยเถอะ ម្នុងសាញទ្ម្ទៅទៅំបា จปมาตอมไปั่ะวันีนี่ปยวันนีอญาในบ้านไลรูขอพิเศษนะครับนีุ่งลุงยัเห็น้อนี่อยพูดทำน้อยพูดวาวาย้าจะบีปายได้อยู่ได้อยู่ไดบ่นๆะน้องน่องเป็นปอมาดิ้องมึอจับมา

คได้ลุงเอิรมได้แบดนี้เดีด่วโอเคแต่เก้าคือมักแช่งกันอยู่ได้อันนี้ความแคบนี่ความจริงว่ากินีไม่เปนโชว์ได้ของจริงได้โอ้เซมกินบ้นหสิย่ง ເບິ່ງບໍ່ຂໍແດ່ນະດີແນ່ເດນະໂຊເຂົ້າໄປສົນທະນາກັນຕ້ອງຂໍພັນຈັກໂອ້ແຕ່ພິຈາລາເຂົ້າກັນເນາະສະບາຍດີເດອ່າພັນເລີຍມາດີກັນເນາະສົບສະບານນະເລີຍດີເລີຍ